สมณทูตก็มี ประกอบด้วยฆราวาสหนึ่งท่านนะแต่6รูปเป็นพระอรหันต์ส่วนฆราวาสก็เป็นพระอนาคามี ชื่อว่าบรรลุอุบาสก หลังจากนั้นก็ท่านเล่าให้ฟังว่าเดินทางมาทำไมเป็นต้นนะแล้วก็แสดงธรรม ทีนี้ เมื่อแสดงธรรมเสร็จปุ๊บ ขณะที่แสดงธรรมก็พวกอามาตย์ก็ตามมาหาทีนี้แล้วก็ทุกคนก็ได้โอกาสฟังธรรมะ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นพระสูตรบทหนึ่ง แล้วก็เป็นจุล หัตถิพระถูปมสูตรว่าด้วยรอยเท้าช้างอันนี้คือบทที่ท่านเล่าให้ฟังบทนี้ก็อธิบายว่าโดยตามลำดับเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วก็เจริญสติปัฏฐานแล้วก็เข้าสู่นิพพานยังไงอธิบายอย่างละเอียด หลังจากนั้นก็พระเจ้าเทวานัมปิติสสะก็เกิดศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็ ตั้งแผ่นดินถวายแด่พุทธศาสนาในจุดนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งพุทธศาสนาในแผ่นดินลังกา หลังจากนั้นก็วันนั้นแสดงธรรม อุบาสกที่เดินทางมาได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยนี่แหละ พระอรหันต์องค์แรก ปรากฏอุบัติเกิดขึ้นในแผ่นดินลังกาเป็นชาวอินเดีย หลังจากนั้นก็คณะก็ได้โอกาสฟังธรรมะสุดท้ายนี้ก็หลายคนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จากนั้นก็ ช่วงเย็นๆน่ะ พระมหินทเถระก็อยากแสดงธรรมกลุ่มนั้นก็มี สามเณรสุมนสามเณร เป็น ลูกชายของพระนางสังฆมิตาที่เมื่อเช้าที่เราเล่าให้ฟัง ท่านพระมหินทเถระก็บอกว่าบอกกับ สามเณรพระอรหันต์ว่า เรียกว่าเป็นจุมนุมเทวดาที่พวกเราใช้กัน ที่เวลาสวดก็เราก็สวดกันว่าสมันตาจักรวาลนี่แหละ ครั้งแรก สมณสามเณรก็ ถามว่า เราต้องเรียกเทวดา จำนวนเท่าไหร่ พระมหินทเถระบอกว่าเทวดาอยู่อาศัยแผ่นดินลังกามีเท่าไหร่เราต้องเรียกทั้งหมด ก็เลยก็สมณสามเณรก็คืนยศเขาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ สวดสมันตา แล้วก็ชุมนุมเทวดาหลังจากนั้นก็ แสดงธรรม ส่วน เจดีย์องค์นี้เดี๋ยวก็เป็นเจลเจดีย์บางทีเราให้ฟังเป็นเจดีย์เป็นก้อนหินเดียวกันนะ ไม่มีอิฐไม่มีอะไรเป็นก้อนเดียวกัน แล้วก็ส่วนเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ยศเขาดังนี้ บรรจุ พระธาตุอุณาโลมอุณาโลมคือก็เป็นคนนั่นแบบ มันเป็นลักษณะมหาบุรุษของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีลักษณะ เนี่ยก็เป็นอนุพยัญชนะลักษณะ ของมหาบุรุษมีเล็กๆอีกหลายประการ80กว่าก็มีอุณาโลมเป็นคนแบบสีขาว วงกลมทางขวา ก็บรรจุข้างในเจดีย์ บนอัญมณี สีน้ำเงิน ถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอุณาโลมก็ ทางซ้ายถ้าเป็นพระพุทธเจ้าก็ทางขวานี่คือความแตกต่างกันนะ ทางแรกน่าจะจำได้วันตรัสรู้หลังจาก วันประสูติของ เจ้าแต่สิทธัตถะหลังจากนั้นก็พวกพราหมณ์ก็มาดูนิมิตพราหมณ์108ในพราหมณ์108จำนวนมีกนดัญญพราหมณ์ด้วย ต่อมาก็ออกมาบวชเป็น อัญญาโกณฑัญญะเป็นพระโกณฑัญญะสมัยก่อนก็เป็นพราหมณ์ ก็เลยก็พราหมณ์ ใน108 107คนบอกว่าเด็กคนนี้ถ้าอยู่ในเพศฆราวาส ขึ้นมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกมาบวชก็ได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพราหมณ์มีแต่คนเดียวบอกว่า เด็กคนนี้ได้บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนดูจากอะไรดูจากนี่แหละอุณาโลมเห็นว่าทางขวา ก็เลยก็ดูแล้วก็ประกาศไว้ว่า เด็กคนนี้เป็น วันข้างหน้าก็บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นโยเจดีย์ก็มีบรรจุ อุณาโลมธาตุส่วน หลังจากคืนเจดีย์ก็เราก็เห็นว่ามีเจดีย์ เล็กๆน้อยกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นเจดีย์ของ ตันพระมหินทเถระช่วงนี้ก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ เวลาขุด สถานที่ต่างๆสมัยก่อนเจอพระธาตุ เจอ พระบรมสารีริกธาตุด้วยพระบรมสารีริกธาตุ8